ทำอะไรตรงนั้นคุณจ่อย ฮะคุณจ่อยทำอะไรตรงนั้น ฮะ ทำอะไรใต้นั้นอ่ะ ฮะ ออกมาเร็ว ออกมา ไปนอนเฝ้าอะไรหน้าส้วมแม่ออกมาจากห้องน้ำแล้วออกมาเร็วๆเร็วน่ะ ไม่ออกเว้ยอ่ะงั้นนอนไปเลย นอนแอบดูต้นไม้แม่ไปเลยนะงั้นแม่กินยาแก้หวัดก่อน ออกมาเลยเออแล้วไปนอนทำอะไร ไปนอนทำอะไรตรงนั้น ฮะ อะไรไปทำอะไรไปทำอะไร ฟื้นแล้วเหรอฟื้นจากการเหนื่อยอ่ะฟื้นแล้วเหรอจากการว่ายน้ำอ่ะ ฟื้นแล้วเหรอ เดี๋ยวรอป้าให้เลยเพราะแม่ให้แล้วเพราะป้าเข้าใจเปล่า เดี๋ยวป้าขึ้นมาแล้วค่อยกินขนมอ่ะโอเคไปนอนอยู่เลยนะ ยังพร้อมไปฉี่ยัง อ่ะพร้อมแล้วไปเร็วๆฟ้าเออฟ้าหึมหึมแล้วเร็วๆเอาไปฉี่เอาตุ๊กตาไป เออเอาตัวไหนไป อ่ะโอ้ยเลือกอีกเนาะ อ่ะไป เร็ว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 ดูดูฝีมือมันเต็มไปหมด อ่ะไปเลย ไปเลยป้าต้องโทรตามค่ะให้พาลูกเขาไปฉี่ฝนจะตก ตอนนี้ก็สามทุ่มเป๊ะ ไป ไปเลย ค่อยๆลง เออ อ่ะไปมาแล้วค่ะคุณ ไปค่ะ
ฉี่ก่อนเร็วฉี่ก่อน
อาฉี่ก่อนเลยฉี่เลยฉี่เลยเออสั่งได้ดีมาก ลมฝนมาแล้วลูก ฮะ อ่ะ เอาไป ไปเช็ดข้างบนอีกไป <coughs> เอาตุ๊กตามาเน่ามากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ซักให้ ฮะ เอาเช็ดอีกเหรอคะไม่ไม่เช็ดไหนอ่ะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพาเพลิน อ่ะไปได้ ไปเร็ว ไปเร็วป้าเขา
ไปไป
ป้าเขายังไม่ไปหรอกไปสิ
เดี๋ยวนี้ขี้อื้อก่อนอื้อยัง
อื้อไหมจะอื้อไหมอื้อก็อื้อไป อื้อทีเดียวไปเลยไปอื้อเลยให้เรียบร้อยนะ ฝนลงเม็ดละ
เอ๊ะเสียงวะเนี่ย
อ่าไม่อื้อค่ะไปค่ะไปฝนลงเม็ดแล้วค่ะลูกไป
ไปเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเปียก ป้าเก็บของก่อนเร็วๆเร็วๆนี่นี่
แรงเหรอหมดแรงเหรอ
เออ ไป ไปไปไปเร็ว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 นี่ ความตอแหลของมันต้องให้
เร็วเร็วเร็ว
ต้องให้ป๊ามันต้องมาส่ง เร็วเร็วเร็วไป เร็วเดี๋ยวของป๊าเปียก เอาไป อึบอึบเออไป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  เออเดี๋ยวป๊ามาไปเช็ดตัวรอป๊าไปไปเช็ดตูดรอป๊าเลยไปเร็วๆเดี๋ยวป๊ามาขึ้นไป เร็ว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  เออป๊าเก็บของก่อนแหม เอาไป เข้าห้องแล้วนะ มา มาลีลาเว้ยเฮ้ย มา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  เอาไปไปยืนรอประจำที่เลยยืนรอประจำที่แม่เช็ดก้นก่อนเลย ไปเลย อ่าดีมาก กูดเกิลนะคะโอเค